ทอหกคือเก่านั่นล่ะ ทอหก หุน
จุดเอื้อนฝน
นะครับแต่ว่า40เส้นบางนี่จูดไปก้อนนั่นทอหกคือกันแต่ว่า20เส้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นพัดเองนะครับ บ่เกิน20นะครับเฮาสิยั่งนะครับมื้อนี้ <laughs> บางแรกได้6ครับผมเอา รุ่นกันพี่น้อง รุ่นเกือบละสร้างเพิ่นนะครับรุ่นเกือบ
ไหวมันจังว่าเดียว
<laughs> เอาขอทีมงานเพชรจิกะโลยบังที่3จงโชคดี3 2 1ไป โอ้ยลิฟจิฝ่าปั๊บ
กูตาย่างนี้ก็ยังสิมาซ่อง
ขึ้นนับไว้แถวพันเก้า พันบ้าง ขึ้นมาเอานี่ ขึ้นอยู่วะ เออ <laughs> เอา พันเก้ากับพันปางว่าสิขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้องผมเอา แมนบ่พันเก้า
อยู่แล้ว
เอาเป็นบังที่สองของบอกนะครับสำหรับไข่เพชรชีกะลอยนะครับเมื่อนี้ ทอหยังก่อนนี่ ทอหกหุ่นบ่
ทอหกทอหก
ทอหก <laughs> ทอหก25เส้น นะครับ20เส้น นี่เป็น บักจุดกันนวลนะครับ
เอาจุด
เอา
เอาเด้อจุดเด้อ
จูดเลยนะครับพี่น้องผม บ่ได้นับนะครับท่านโน่เตรียมโต จับเวลานะครับ พุ่นเบิ้งหัวหน้าใหญ่ ตากล้องครับผมโอ้ยมาฐาน <laughs> เอา รุ่นกันนะครับพี่น้องผมขอฝ่าขอฝนมือนี่ สิเป็นจังไหน ผลงานเพชรขี่กะลอย นี่จูดแล้ว รุ่นครับผมว่านังนี่ มันแตก <laughs> โอ้ควันเนียนๆแหละครับผม ป้านปัง เชี่ยทำไม เออ จะวดทำไม โอ้ แตกครับผม วี โอ้หางเบา เป๊ะ <laughs>
มือแหงเป็นเด้งว่ะ
เท่าไรล่ะพาโน หก <laughs> 6 วิ โอ้ตากล้องไม่ได้ทำงานกับผม เอ้า รุ่นบังต่อไป เรียไหมหัวหน้าเรียเบิ่งแน่
ต้องให้ไปเอาบังยูเนตรถมาต้องให้
หัวหน้าไข่นะครับพี่น้องผม บังนี่ ยาวกว่าเก่าเด้พี่น้องขนาด ทอ6คือเก่านั่นล่ะ ทอ6หุนนะครับแต่ว่า40เส้นบังนี่จูดไปก้อนนั่นทอ6คือกันแต่ว่า20เส้นนะครับพี่น้อง มื้อนี้หัวหน้าใหญ่เพิ่นพัดเองนะครับ บ่เกิน20นะครับเฮาสิยั่งนะครับมื้อนี้ <laughs> บังแรกได้6ครับผมเอา รุ่นกันพี่น้อง รุ่นเกือบละสร้างเพิ่นนะครับรุ่นเกือบ
ไหวมันจังว่าเดี๋ยว
<laughs> รุ่น พันเก่า เฮาเป็นเซียนยังเด้อพันเก่ามื้อนี้ <laughs> หางสังหลังครับพี่น้องได้ว่า4บังนะครับมื้อนี้ จูดให้ปัดนะครับฟ้าก็ห้องหึมๆเยอะซื่อว่ามันตกมันแตกว่าหั่น บัดนี้เอาจริงหัวหน้าเพิ่นว่า
จริงแต่ข้าฐาน
เอาไว้ <laughs> เอาก็ได้เนาะเศร้าถอยเห็นไหม ไปทารุ่นครับผม บังที่สองครับผม ลมหางล่างหู้แล้วเรียบร้อยนะครับขนาดทอ6นะครับพี่น้องผม
จุดเรียนเอื้อนฝน
ว่าหันจุดบังแหลกแตกปุ๊เลยแต่ว่าฝนก็ลิ่นนะครับพี่น้องผมพ่อเมียงๆนี่แหละ ต่อไปบังสองครับผม
ว่างนี่ฝนตกหนักบัด
แม่นวะ ราคาสร้างนะครับ เศร้า
ว่ามีราคา
<laughs> เอา ไปปุ้นกรรมการพร้อมนะครับพี่น้องผ่านปางผ่านเก่ากับผ่านโนนะครับ ไปแนมยังอีกแนมต่อบ่ เอากล้องพร้อมนะครับ ไปนั่งที่หัวหน้าเขาจะสอดกันนี่นั่น อ้าวผ่านแม่นพร้อมแล้วไป อ้าว พี่เลี้ยงคนสุดท้ายลงจากฐานกับพี่น้องผมเอาขอทีมงานเพชรจิกะลอยบังที่3จงโชคดี3 2 1ไป โอ้ ปุ้ย ลิฟจิฝ่าปั๊บ ลงทางหาง ลงทางหัว <laughs> บุ้ยคือลงเร็วแต่ว่าเมฟ เมฟใช่ไหม ข้อล็อกจอกครับผม โอ้ยบ่นอกดอกหัวหน้า บ่นอก หางสีก ตึ๊บ โอ้ย30พันโนว่ะโอ้ย
เห็นว่า
หางสีกครับผม
หางมันนอกวันหางหน่อยก็ยังว่าเป็นหยังเขาคืออยากให้เขาเฮ็ดหางมา
โอ้ย บังนี่ได้30ครับผมเอาถ้าเบิ่งฝนเด้อบัด
มันน้อยทั้ง
เป็นรุ่นบัง3ครับบัด
ยังน้อยไปอีกอยู่
เอาครับผมบังที่3นะครับ3บัง4บังรุ่นให้ถึง100วินะครับพี่น้องผมบักหัวจรวดครับบังนี่ บักหัวจรวดเป็นบังไฟขนาดทอ6คือเก่าครับพี่น้องผม40เส้นนะครับเอา บังที่3พี่เลี้ยงคนสุดท้ายพร้อมนะครับ อ้าวลมหางลังหูแล้วเรียบร้อยพี่เลี้ยงคนสุดท้ายพร้อมนะครับ ขอทีมงานเพชรขี่กะลอยบังที่3จงโชคดี3 2 1ไป โอ้ยอุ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 ้ยเฮ้ยคือสักไปแนวนั้น หางขาดครับผม เรียบร้อยโอ้ยคือเห็นแต่เล่าว่าหางไปใส่
นี่หาง
เฮ้ย ลงแล้วบ่ ตุ๊บแล้วบ่
โอ้ยมันหอดตะโดนไม่หางนะ
บ่ถึง22ดอกทั้งหลายเขาตัดแต่หางหลุดฝุ่นมาสินั่นถึง2วิ ก็ได้ก็22ว่ะเอาอนุโลมให้นะครับ บ่ จับเรา เอาได้22ครับผมบวกกับ36เป็นเท่าไหร่พันเนาะ22บวก36ได้58เอา ลุ้นครับผมลุ้นอีก42วินะครับ ยังที่ได้ถึง100นะครับ เอายังลุ้นยังได้ลุ้นอยู่เหลืออีกบังหนึ่งครับผม เอาบังสุดท้ายแล้วนะครับผม ทีมงานเพชรขี่กะลอยมือนี่ที่ถึง100บ่นะครับได้แล้ว58นะครับพี่น้องผม เอาต้องลุ้นต้องเบิ่งกันนะครับ ขนาดทอ6หุนคือเก่านะครับ40เส้นมือนี่ ว้า อาจลาดดีแท้บังนี่คือว่าหัวเบี้ยวคือว่าหันวะ เอาอาจสิได้นะครับรุ่นใส่42วินะครับเป็นกำลังอกกำลังใจซอยกัน แต่ว่าผ่านเก่าว่า เศร้าถอย
ว่าตอนไหนเนาะ
แม่นว่าผ่านเก่า เฮาเสี้ยนยั่งไปเลย <laughs> เอาพุ่นทีมงานพุ่นรอต่อถาแล้วครับผม เอาต้องลุ้นครับผม บังสุดไทย ท้ายสุดบังที่4 เอาเรียบร้อยครับผม พี่เลี้ยงคนสุดท้ายก้าวลงจาก <laughs> ไอ้กูก็เป็นแต่หนีไปยกไก่ของเขาแจะ เอาพร้อมครับผม 3 2 1 ไป โอ้ เอา อืด จึก เอียงละพุ่น เสียงมือกูใส่สังกะสีเสียงหน้าครับผม
พอแล้วจานโได้เข้า
ได้เก่า โอ้ยแน่นอนครับผม สี่บังบ่พอลอยครับ เนาะ เนาะ แตกงามครับผม โอ้ย ลุบ โหดปักเตียวงานนี่